โอเคมาแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นรูปหน้าดิ
เอสที่จับเวลาอยู่ไหนวะนี่ไงนะเดี๋ยวลอง3 วินาที
ของกูไม่ฟื้นตามนะวินาทีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเข้ายัง
ทำไมนี่
เอ๊ะแค่แล้ว
เหมือนของกูมันแค่แนวนอนไม่ได้ถ้าแค่แนวนอนแล้วมันจะหลุด
นี่อะไร
หนึ่งเซิร์ฟมึงใช้
ลง
กูสร้างเซิร์ฟเลย
ตกลง
รอ
เนี่ยกดลงนะลงนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่ามึงกดตกลงใช่ไหม
กดว่าลอง ไอ้เหี้ยกูไปกดที่ตัดต่อ ทำไมชีวิตกูถึงชุ่มช่ำนักหนาวะ
เอ๊ะไม่ว่าจะไหน
กูไม่ได้ขบวน กูไม่ได้การตัดออกเลย
ทำหน้าจอแบบนั้นด้วย
เข้าคอนทอง บอกว่าเราเดี๋ยวก็มีแขกรับเชิญมา นี่ รู้ไหมนี่ว่าเป็นรูปใคร
มึงเร็วตา
ลอง อะไรกดซ้ายขวา
มึงไม่อัปเดตบ้างเหรอวะไอ้ถูกเจ้ามันโอ้โหแล้วมาเหลือไปแล้วมาเหลือคนเหยียดสี นี่มันต้องอยู่ข้างเคียง
เดี๋ยวกูเข้าไป ถ้าอันนี้มันเล่นไม่ได้กูลงเลย
ร้องไห้หาพ่อเธอ เจอท้องพ่อ
วีวีกินี่ถ้าเราไม่ผิดใช่ไหม วีวีกิไอเดนี่วีวีกินี่
ทำไมรู้สึกมันสูงกว่ากู อ๋อหัวคนต้นไม้
หนึ่งปรับยังไงแล้วนะ
ไปที่ตรงนั้น
ลืมหมดแล้วก็
แล้วก็ เดี๋ยวอันล่างสุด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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมาให้ครบก่อนไอ้ทีกูรู้สึกว่าช้าจัง เดี๋ยวเล่นสองคนดีไหมเนี่ย
เข้าแล้วแรกเดียว แต่ว่าไม่รู้อ๋อมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอดีก่อนมันกำลังมา
อ๋อจะไปดู
ดีใจเลย
นี่ แต่ว่ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจ
อ่ะเราเอาก่อนเลยไหมเดี๋ยวแป๊บนะเราเอาก่อนนะ
3 2
บอกว่าเดี๋ยวก็มีแขกรับเชิญมานะ เนี่ยมันเน็ตเอสมันขึ้นเครื่องหมายตกใจเหรอเบอร์นี่อะไรไม่มี การเชื่อมต่อ
ไปใกล้ๆไปนึง
เดี๋ยวได้เลย
ไหนวะเห็นไหม
ก็สวัสดีครับ โอ้เกมมาครับอีกแล้วนะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญครับ คือเอสนะครับ และอีกคนนึงก็ไม่มีเนี่ยไม่มีแล้ว
ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เกม Minecraft
ดอลลี่มูด
ก็สวัสดีครับ
Story Mode Story Mode กูลุกนั่งเลย โอเค
ไอ้เหี้ยทำไมกูเข้า
เดี๋ยวสำหรับวันนี้
เหี้ย
เราเล่นกับเพื่อนนะ
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะฮะ ก็คือ NUNG 2T ซึ่งตอนนี้ 2T ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะครับ
แต่ว่าตอนนี้
เฮ้ย
เพราะเอ๊ะ
ผมไปตั้งแมปเอง
ขอ สำหรับถ้าเกมนี้มันเละก็ขอโทษด้วย เราที่จะไปทำมาได้เลย
ซึ่งอย่าไปกดติดตามช่อง channel ไอเฮีย 2T เนี่ย
โอ้ มึงเองเลย
ดังอ้ออ้ออ้อของมึงเหรอไปสักตึกได้ไหมเนี่ย
พูดดีพูดดีว่าเพื่อน
โอเค ตัดต้นไม้นะ
เรา เดี๋ยว
แม่งก็กระตุก
เราอันนี้มา
frame rate แม่งตกรัวๆ
เกมเน็ตอยู่ตรงไหน
เสือก รู้จักไอ frame rate ไอทีทีเหรอ
เข้าได้แล้ว
นี่แบบก่อที่ตรงไหน
น่าจะโกรธนะ
อย่าไปบ้านก่อนนะ
โอเคขอตัดไม้ก่อน ไปพังหนึ่ง
คุณตัดไม้กี่ต้น
สามต้น
ไหน
ตอนนี้กูตัดไปสองแล้ว
กูกระตุกมากเลยครับขอบอกครับ
เนี่ยมึง
จะมากครับ
ของเรา ไม่มีการเชื่อมต่อนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เน็ตใครนี่ อ้าว
เย็บตัดไม้ต่อนะเมื่อกี้การกระตุกเกิดขึ้น โอเค
ไม่ใช่มึงเล่นคลิปแล้ว
ตอนเสร็จไอ้ตัดเสร็จแล้ว
สักสองต้นก็พอแล้วขี้เกียจสามต้นแม่ง frame rate ตกรัวๆ
แต่ผมสั่ง ก็สวัสดีครับ พบกับผม NG Gamer ไอ้เหี้ย ผมก็เข้าไม่ได้อีกตามเคย เหี้ย
เดี๋ยวเราก็จะครับ
รู้ใช่ไหมไอ้ทูทีแล้วทูทีเกมเมอร์
เดี๋ยวเราก็
ไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นเซิร์ฟเกาะเดี๋ยวเราจะตั้งถิ่นฐานแล้วเราจะไป
เคยเข้าเซิร์ฟเรามั่งดิขอร้อง
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะอื่นเดี๋ยวเรามาสังเกตอ๋อนี่เป็นเซิร์ฟเกาะนะเกาะ
So yes sir
แต่ตอนนี้ผมก็เข้าไม่ได้อีกตามเคย
วางกองกดครับของ ผมจะครับแต่ของใช้
ตอนนี้ผมขับเรือมาแล้วนะ
หนึ่งสองโอเคแล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะไปขุดหิน
เรือ สามกด เอ
ห้าเก้านี่เน็ตโทรศัพท์กูนี่หว่า
โอ้ย
อ
เดี๋ยวเอสกูมีวางไงจะบอก
อะไรครับ
พื้นที่ไฟกูไม่พอ
อันนี้เน็ตเราเอส
โอเคครับตอนนี้
ต้องใช้เน็ตเดียวกันนี่หว่าเอสบอก
เดี๋ยวกูค่อยใช้จะเอาดูดีดออก
เออทำไมมันแหลกอย่างนี้ อ่ะเฮือถูกดีดอก
ถูกดีดอก
ในเน็ตเอสอันไหน
โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันหลังจากเข้าเซิร์ฟได้นะ
เดี๋ยวผมก็
โอเคครับ
นี่
ตอนนี้หลังจากที่เข้ากันเสร็จนะไอทูทีแม่งเป็นสตีฟ
ใช่ เพราะว่า skin ผมหาย
สมควร เดี๋ยวนะกูรู้สึกไม่ดีว่ะไอหนึ่งมึงคิดอะไร
ไม่ไม่ กูดีอย่างเดียวกูที
โอเคนะกูไม่เกี่ยวใช่ไหม กูก็ยังไม่อยากตายเหมือนกัน
แต่ที่กูเลย เพราะผมจะทำแผนการบางอย่าง
ผมก็ป่วยอะไร
แต่ไม่ใช่แผนนี้แผนนี้แผน
แต่กูขอให้สำเร็จ
ผมปลูกต้นไม้แล้วก็ ตัดต้นไม้แล้วก็ปลูกคืนด้วย
ใครถามวะ
ผู้ดีสังคมที่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ผู้ดีสังคมที่ชอบ
ชอบไหมไอ้ชายไอ้หนุ่มสาว
เออ พวกมึงนั่นไปตัดไม้เอาพวกมึงนั่นไปขุดหินไปเถอะกูตัดไม้เอง
ใช้กูเป็นแรงงานอย่างนี้กูต้องฆ่ามึง
เฮ้ยแรงเล่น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 
เป็นแรงเล่นใกล้ตีนกูเลย
นี่ใส่
แต่ยังไม่อยากตาย
เออหมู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 
คือละ เจอหมูนี่มึงข้างเลยวะ
เอออยากฆ่าวะ
โอ้กระโดด
ฮะ
เมื่อกี้พูดอะไร
หมู อ๋อ
ให้มีกล่องครับปะ
ไม่มีเมื่อกี้พูดว่าอะไร
คือว่าอะไร
ไม่บอก
อย่าฟังเลยกู
อะไรไม่ดี
คุณผู้ชมรู้ไหมมุกกวนตีนนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
ถ้าน้ำท่วมใครเดือดร้อนนะผมให้เวลา 10 วิในการคิด
ไอ้เหี้ยของพวกเราก็ไอ้เหี้ย ของกูมืด
โอเคครับคำตอบก็คือ
นักมวยเลยครับนักมวย
แล้วทำไมต้องเป็นนักมวยครับ
เพราะว่าเอากระสอบทรายไปกั้นน้ำหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย แม่งหมดมุกเลยพ่อมึง
ฮะ
นะหนึ่ง แรกมันต้องถามอย่างอื่นก่อนไอ้โง่
อ๋อ
เสียฟรีเลยกู
ไม่ตัด
โอเคเรามาขิงเข้าเรื่องกันต่อ
ไอที
โอ้มีการไฟกันเกิดขึ้นนะฮะกูไม่เห็นนะกูได้ยินเสียงน้ำแปะจะแปะจะ
บอก
ไอทูทีนี่มันนักปล้นชัดๆ
เออของกูมันคนเลย
อ้าวอย่างนี้มันต้องฆ่า
เออแรงเล่นแรงเล่นแรงเล่น
ไกลไกล
ไก่จิกไก่ใจมันหนักโปง ฆาตกรไก่
มึงมาตัดหน้ากูทำไมวะอีนึง
เดี๋ยวที่มี
ไม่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 มี
เหมือนทูที่ตายเขาข้างหลังมันทำให้ทูที่ต้องเสียโลก เมื่อไหร่กูจะได้ขึ้นไหมวะเนี่ย ติดกับอะไรสักอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูจะขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นอีก ขึ้นดิวะ เออขึ้นได้แซกที คุณหนึ่งกับ คุณเปิดซอมบี้หรือเปล่า
เออเปิดไม่ได้เปิดทีตอนนี้
โอเค
โอเค
คือเรื่องของคือเราจะไม่เปิดอะไรก่อน
โอเค
โอเค
มันจะฟ้องเพลงกันเลย
<laughs> มุกกวนตีนเพื่อนนะครับ
โอเคครับสองก็คือ ที่คูด เดี๋ยวนะโอเค ขาดไอ้นี่อย่างเดียวเรียบร้อยคุณ
เดี๋ยวช่วยเอส
ไม่ต้องมาช่วยกูเลย
ไม่คือ
ถ้ามึงไม่อยากตายมึงก็ออกไป
ไอ้เหี้ย creeper
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เดี๋ยวเราจะมาใส่อยู่ในเกาะนี้สักพักหนึ่งก่อนนะ
อาศัยอยู่ในเกาะ อยู่ในปูแป
ถ้าคุณจีนั้น ถ้า ทำหลุมไว้ได้ก่อนถ้าว่าจะมาอู้เอฟ
เฮ้ยแอปเปิ้ลเกลือไม่ใช่
เอ๊ะทำไม
ก็เหมือนปิกาจูแทงเข้าข้างหลังไม่ใช่คนละคน เดี๋ยวมันมี
ใครตีกูอีกวะ
เออนั่นไงว่าแล้วได้ยินเออเข้ากันแล้วเออตาย ตายยกแยง
นี่สับกองเลย
ตายห่าเงี้ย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 
ขาดต้น
บนอะไรอีกหนึ่ง
เราก็จะอยู่ในโลกอันแสนโหดเหี้ยมไปตลอดกาล
เดี๋ยวถ้าพวกเราก็จะได้มาแคสกันก็
เดี๋ยวเราก็จะ อยู่เกาะนี้สัก10 วินาที
เฮ้ย
ต่อเลย
3 2 1สู่ความหวังไง
สองหนึ่ง
มันออกแล้วโอ๊ยไม่ใช่
พล กูกำลังจะไปหนึ่งสู่ความหวังเห็นเกาะ
เอ๊ะเร็วตามกูมาก่อนเร็ว
กูเห็นเกาะ
กูรู้มีเกาะอยู่กูเห็นแล้ว
กูไปแล้ว
จะเอา
อีหนึ่งต้องการกระจกไหม
นี่มึงไม่รอให้เช้าก่อนเหรอ
ไม่ไปไม่ลงไม่โลมาแล้วเพราะกูคือ
อย่าเลยก็
ไม่ใช่กูคือ
นักแคท
เมาคีลูกหมาป่าไม่ใช่อันนี้ก็คนละเรื่องกันไปใหญ่ นี่ไงเกาะ
แหลก
เพื่อนผมมาเล่นมุกครับ
เกาะ นี่ไงเจอเกาะแล้ว ดิบไม่ทันเฮือตายไม่ใช่คนละเกม
มีกล่องมีกล่อง
เดี๋ยวขึ้นโอเคขึ้นแล้ว
ไอทีมึงเอาทรายมาใส่กล่องกูใช่ไหม
ไม่
อย่ามาโม้
กูเจอไผ่
เอาทรายมาใส่กล่องกูใช่ไหม
เจอไผ่ครับ
ไม่นี่ใจอยู่ที่กู
ไม่ใส่ก่อน
โอ้โหเจอเป็นอาณาจักร
ไม่
เดี๋ยวเมื่อกี้กูบอกไปว่าอะไรนะ
ถ้าแกไม่อยากกิน
ไม่สนใจ ขึ้นก่อน เพื่อเอาใบไผ่
เอสอยู่ไหนอะ
อยู่ในเกาะใหม่อันที่กว้างใหญ่มากและเราก็เจอป่าที่เรียกกันว่า
ป่าเลดวูด
What the fuck เฮ้ยอยากกินน้ำ สดชื่น
อ่า ที่มันโผล่มา
โพแมน โพแมน ตีแบบ double kill เดี๋ยวใครมันฆ่าหมูจริง ใครมันขยันฆ่าหมูจริงๆ บอกข้ามา มา มา ตาย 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 ทูมึงตายแน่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 
เอสอยู่ไหนอะ
พวกข้าคือสุด สุด สุด สุด
มันชื่อเอสหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
ทำไมหรือ มีอะไรหรือ
เสียงเขาโซว่าไงเสียงเขาโซ
ก็กูอยู่บนท้องฟ้า ท้องฟ้า ท้องฟ้า หาเรื่อง กูลงมาเลย กูลงมาบนพื้นเลย
ว้าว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 
ผมลงไปหาไอ้ทู กำลังขึ้นเรือกำลังไปหา ไม่ต้องห่วงกลับไปฆ่ามึงแน่
ฆ่าแน่ ผมโดนบักเอ็กฆ่าแน่ครับ คุณผู้ชมว่าไหม
นับ 1 นาทีครับผมจะไปถึง
หนึ่ง
1 นาทีโว้ย ไม่ใช่ 1 วิ
ผมก็เล่นมุกได้สองคนนี้โกรธนะครับ ไอ้ชิบหาย
มึงจะอยากตาย
มึงตาย มึงตาย วันนี้มึงตาย มึงตายแน่ๆ เห็นชื่อแล้ว สองตัว
แจ้ไปเลยแจ้
สองตัวด้วยกัน เรียกแม่งคนเป็นตัวแล้ว ไม่ลงไม่เรียกเป็นคนแล้ว ไม่เห็นกู กูกำลังไป
เอาเห็นแล้วอีกชื่อหนึ่ง
กำลังขึ้นมา มันแหลก
มันอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินพ่อง
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนการแล้วนะ
ไอ้ทุกทีมึงตาย วันนี้มึงตาย มึงอยู่ในถ้ำกูรู้ ชื่อซะแจ่มแจ้งเลย <laughs> ดีมากเลย ดีมาก ดีมาก สูถ้ามึงเปิดมามึงตาย มึงตายกับพลังกู กูเป็นถึงเทพลงมาเกิด
เดี๋ยว แจ้ แจ้
กูเป็นถึงเทพใน Minecraft Story Mode
เออ
เนาะ กูเป็นถึงเจสซี่
แจ้
เจมาจากไหน
เออ
แจ้ ต้องหาแจ้อีกคน
จบ part เลยไหมวันนี้ เอาไหมล่ะ ของกู 15 นาทีแล้ว
อ๋อ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอ
ตัวลาไปก่อนแล้ว
ใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่จบแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว ยังไม่กดจบเลย
เออ เหมือนกันเลย